อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล ได้ความเป็นอรหันต์หรือความเป็นอนาคามี แค่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก โยมอาจจะคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นใช่เหรอ ใช่ง่ายขนาดนี้แหละ
รู้หน้าไม่รู้ใจสุภาษิตนี้ยังใช้ได้อยู่ตลอดวันนี้ 22 กันยายน 2568 เป็นวันพระใหญ่ สารแนนิวก็หนีไม่พ้นข่าวดังเรื่องพระเช่นเคยผมไปติดตามความคิดเห็นของประชาชนนะครับที่เข้าไปดูข่าวพระคึกฤทธิ์นะครับตามเพจข่าวต่างๆทุกช่องนะครับเนาะประชาชนนะครับแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งชื่นชมพระคึกฤทธิ์นะครับอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยกับพระคึกฤทธิ์ท่านผู้ชมโดยฝ่ายที่ชื่นชมพระคึกฤทธิ์บอกว่ายังไงหน้าตาของพระคึกฤทธิ์นะครับหน้าเลื่อมใสหมกหมอกหล่อสง่างามไม่ว่าจะเป็นการสอนพุทธวจนนะครับหรือว่าพุทธวจนะนั่นเองนะครับฟังแล้วเคลิ้มทันทีท่านผู้ชมส่วนผู้ที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าอย่าดูคนแค่เปลือกนอกนะสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับมองภาพบนหน้าจอมองนานๆนะครับทุกคนที่อยู่บนหน้าจอนะครับล้วนแต่หน้าตาดีๆหล่อๆเหลาๆกันทั้งนั้นท่านผู้ชมแต่ทำไมตกเป็นเหยื่อกามได้ โอ้โห โอ้ my god เสดยยังจะแน่ยับจะนับเลยนะครับจะโทษสีกาหรือว่าโทษพระล่ะ ผมว่ามันก็พอๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระไม่เป็นสีกาก็ตามแต่ท่านผู้ชมก็คือนะครับ ตกลงปรงใจโจยกระนุยกันทมโทมไปแล้วท่านผู้ชมพวกเขาทั้งหลายนะครับปกปิดความเป็นพระมาต้องนานท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพระไหนก็ตามแต่นะครับที่สึกไปแล้วเนี่ยถ้าสีกาไม่บอกนี่จะไม่มีทางรู้นะครับพวกเขานะครับโจยขนุยโทมโทมกันสีกันมาเนิ่นนานนานแค่ไหนคลิปต่อไปผมจะมาเปิดให้ฟังนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับพวกเขาทั้งหลายนะครับได้จำนนต่อหลักฐานยอมสละผ้าเหลืองสึกกันไปหมดบางคนติดคุกหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมที่หลายๆคนคานเข่านะครับเข้าไปกราบหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมที่หลายๆคนถวายเงินเป็นแสนเป็นล้านนะครับยิ่งหนักไปกว่านั้นนะครับอลงกตหรือว่าจอร์จนะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับหน้าตาโคตรโคตรน่าเลื่อมใสเลยนะครับผมเนี่ยบริจาคบ่อยนะครับแต่ไม่บริจาคเยอะนะครับบ่อยครั้งนะครับเนาะทั้งหน้าตาเลื่อมใสทั้งหน้าสงสารในสตอรี่เรื่องราวของเขาที่สร้างขึ้นมาแล้วทุกวันนี้ถามใจประชาชนชาวพุทธหน่อยคุณรู้สึกยังไงอะพระคึกฤทธิ์ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนะครับแต่หน้าตาเขาก็หล่อไม่แพ้บรรดาทิศที่สึกไปที่มั่วสีกาทั้งหลายถ้าวันหนึ่งนะครับพระคึกฤทธิ์ต้องสึกท่านจะคิดอย่างไรแล้วก็หลายคนนะครับตายเพราะความหล่อหลงเสน่ห์คำพูดหลายคนนะครับหมดเนื้อหมดตัวไปก็มีนะครับดึงสติของท่านกลับมาด่วน กลับมาฟ้าวดึงสติกลับมาถ้าวันนี้นะครับมีสีกาหุ่นเพียวขาวสวยมวยอึมเดินงุบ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 เข้าไปสวัสดีค่ะท่านเจ้าคุณพระคึกฤทธิ์จ๋า อะไรเลยโยม ได้ยินข่าวพระคึกฤทธิ์ดังมากเลยค่ะ ดังหล่อหล่อเหลา อีฉันขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ได้ไหมคะพระอาจารย์ พระนะครับไม่มีทางที่จะปฏิเสธนะครับก็คือนะครับพระรับทุกอย่างนะครับจะมาดีหรือมาร้ายพระก็ต้องรับไว้ก่อนนะครับหรือว่าพระคึกฤทธิ์จะบอกว่าไม่ได้นะโยมเรามีโยมแหม โยมลูกกระตงลูกกระตาอยู่เนี่ยโยมจะมายังไง
ไม่ค่ะพระอาจารย์ หนูอยากจะมาทำหน้าที่ถวายน้ำปานะ ถวายอาหาร5 หมู่ทุกๆวัน พระอาจารย์ว่าอย่างไร
นั่นเห็นไหม ถ้ามาแบบนี้แหละท่านผู้ชมคุณคิดว่าวัดนาป่าพงนะครับจะกลายเป็นสนามมวยไหมจะมีการตบต่อยต่อหน้าพระหรือไม่ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปทีนะครับวันนี้นะครับผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับวัดนะครับเป็นสถานที่สาธารณะซึ่งใครๆนะครับก็สามารถเดินเข้าออกได้นะครับเดินเข้าเดินออกจะไปทำอะไรไปกราบวงกราบไหว้อะไรได้หมดนะครับไม่ต้องไปแลกบงแลกบัตรหรือว่า ต้องไปขอนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับบางวัดมีเจ้าของท่านผู้ชมจะทำยังไงก็ต้องไปปรึกษานะครับกับเจ้าถิ่นก่อนทำอะไรเนี่ยจะทำนู่นจะไปเข้าหาเจ้าวงเจ้าวาดก็ต้องไปปรึกษาเจ้าถิ่นก่อนนะครับว่าเจ้าถิ่นจะตอบว่าอย่างไรนะครับอาจจะบอกว่าพระเจ้าว่าท่านเนี่ยไม่ให้ใครมาพบหรอกท่านอยากพักผ่อนอาจจะเป็นได้เหมือนกันผมเชื่อว่าหลายวัดมีนะครับแต่ว่าชาวบ้านไม่มีที่ระบายนะครับเชิญระบายใต้คลิปได้ทุกคนนะครับเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นกับวัดที่บ้านท่านหรือไม่พระมีเจ้าของวัดมีเจ้าของหรือเปล่าผมค่อนข้างมั่นใจนะครับถ้า ใครนะครับมาเกาะแกะกับพระคึกฤทธิ์นะครับ ต้องมีการตบต่อหน้าพระแน่นอนหรือว่าก็จะมีการสั่งอุ้มออกจากวัดนะครับพระหล่อแล้วรวยนะครับเริ่มจะหมดแล้วนะทุกวันนี้เร่งมือหน่อยนะจ๊ะสีกาชาวพุทธนะครับอยากกราบพระนะครับที่พระตั้งใจบวชจริงๆบ้างพอจะหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับไม่ต้องเอาหล่อไม่ต้องเอารวยหรอกนะครับเนาะเอาที่แบบดีๆนะครับตั้งใจบวชนะครับเคสของพระคึกฤทธิ์นะครับผมอยากให้จบเร็วๆจังเลยท่านผู้ชมใครผิดใครถูกใครติดคุกนะครับก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่าจะจบอย่างไรนะครับเนาะถ้าพระไม่ผิดผมก็อยากให้คนที่กล่าวหานะครับเดินเข้าคุกแต่ว่าถ้าพระผิดนะครับ ตามที่ถูกกล่าวหาเลยนะครับก็อยากให้รีบสึกไปเลยนะครับแล้วก็นำเงินทั้งหมดนะครับมาคืนแต่ดูเหมือนว่านะครับเรื่องนี้มันจะเป็นคล้ายๆละครนะครับประชาชนอาจจะกินแห้วหลายกิโลก็เป็นได้นะครับเนาะคือตามกันมาติดๆเลยนะครับแบบโหตามกันแบบโอ้โหทุกท่านทุกตอนนะครับตอน1ตอน2ตอน3ตอน4บทจะจบหายไปเลยหน้าจอดำไปก็มีนะครับซึ่งข่าวดังครับประชาชนลุ้นกันจนขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าท่านผู้ชมสุดท้ายข่าวหายไปก็มีนะครับเช่นข่าวเอ็มไซยาไนด์นะครับพาดหัวข่าวฆ่าต่อเนื่อง 14-15 ศพทุกวันนี้มีใครรู้บ้างครับว่าเอ็มไซยาไนด์หายไปไหน ติดคุกกี่ปีเจริญพวง หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปีบ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลูกยามใด อายสิประคอง ได้เมียขี้เหล่าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสีมันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ โอ้ยอีหลาคำแพงเอ้ย อ้ายยังบ่พร้อมอีหลาอ้ายขอมันไว้ก่อนสีได้บ่ หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปี บ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลูกยามใด อายสิประคอง ได้เมียขี้เหล้าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสี่มันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
คุณก็เหมือนผมนะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เราจะเสือกอย่างมีจริยธรรมไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ